อย่าปั้นลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ลอยยาก
น้องอีไม้ปั้นขนมบัวลอย
ปั้นลูกเล็กๆนะคะลูก เอาลูกนิดเดียวพอ เอา เอาเล็กกว่านั้นอีกก็ได้ค่ะ
เอาใส่ถ้วยเลยค่ะ
แม่หยิบแป้งอ่ะ ไหนอีกอ่ะ มันจะได้ไม่ติดถ้วย น้องครับตัวอะไรมานี่น่ะ มาแล้ว พอยังคะ
อีไม้นั่งนิ่งมากเลย เรียบร้อยเลย
สองคนแม่ลูกนี้ทำอะไร
ถามดิถามดิถามสองคนแม่ลูกว่าทำอะไรกัน
ปั้นไหมบัวลอย
ไม่ปั้น
แล้วไปแล้วไปอยู่ตรงไหนมาอู้เขาไปมาสองที่สามที่แล้วเดี๋ยวเขาจะไป
เออไหนที่ไหนที่ไหนขอขอดูโทรศัพท์อ๋ออย่างนี้เหรอใหม่
เขาจะไปที่อื่น น้องปายจำได้ไหมที่เราปั้นกันที่บ้าน
ที่บ้านเราทำกินกันนะ
จำได้ไหมลูก
อ่ะพอหรือยังคะ พอแล้ว
จะไปดูสักหน่อย อะไรคะ
ไป
จะกลับแล้วลูก
เอาใส่ใส่
แล้วไปนู่นไหมน่ะ
ฮะ
พี่อ้อยเขาไปนู่นไหมน่ะ
เขาว่าจะไปกันนะแต่ไม่ไม่ไม่รู้จะไปหรือเปล่าเสร็จจากนี้ก็ต้องใส่ต้องพาที่
เขายังอยู่สนามบินอยู่เลยพี่อ้อยอะ
เสร็จจากนี้ว่าจะไปเอาเอาปิงไปพายชุมพลแล้วอะ
ไปไหนนะ
พายชุมพล
ไปทำอะไร